สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาดูแลผิวกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีเรื่องปัญหาเรื่องเลือกกันแดดไม่ได้นะคะ วันนี้แม่นายมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แม่นายใช้และเห็นผลได้ดีอย่างชัดเจนนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องป้องกันแสงแดดนะคะ จะทำให้เราอ่ะไม่เป็นฝ้าไม่เป็นกระหรือจุดด่างดำนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาจะได้บำรุงผิวเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแม่นายมีอะไรมาแนะนำนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น พี เอช ดี นะคะ ยู วี Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ แล้วก็มี พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยสะท้อนแสงแดดได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ คือป้องกันได้อย่างเต็มที่ก็คือ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็คือครึ่งวันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเนื้อครีมนะคะ ตัวเนื้อครีมจะเป็นครีมเนื้อสี เป็นครีมน้ำนมนะคะ เนื้อสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ทาแล้วเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ ให้เว้นรอบดวงตานะคะ ใส่ตรงหน้าผากเยอะหน่อยนะคะ ช่วงช่วงหน้าผากอะค่ะ จะเป็นช่วงที่แบบโดนแสงแดดเยอะนะคะ หน้าผากจมูกแล้วก็ตรงโหนกแก้มเนี้ยค่ะ เพราะว่าจะตัวเนื้อครีมอะค่ะ เนื้อเขาจะบางเบานะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยเหนียวนะคะ เพราะและก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เขาเขาการันตีว่าจะไม่ลอยนะคะ หน้าจะไม่ลอยและก็ไม่ทิ้งคราบขาวนะคะ เดี๋ยวพอผ่านไป เดี๋ยวพอผ่านไปสักครึ่งวันนะคะ เดี๋ยวแม่นายจะลองมาดูมาซับมันให้ดูนะคะว่า เขาหน้าเราจะ drop ไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวลองลองมาซับมันกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะน้ำมันก็ออกมาไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ประมาณหนึ่งนะคะ ก็คือว่าประมาณหนึ่งแผ่นก็สามารถซับเอาอยู่ได้นะคะ เพราะว่าปกติอะค่ะแม่นายจะเป็นคนค่อนข้างที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่มีเหงื่อออกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใช้ประมาณสามแผ่นนะคะถึงสี่แผ่น ในระหว่างวันนะคะ ก็หน้าไม่ drop ลงไปเยอะนะคะ ภายในประมาณสิบสองชั่วโมงนะคะ ก็ อันนี้ก็คือผลจาก การทดลองของแม่นายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่ที่สภาพผิวแต่ละคนนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมทดสอบการแพ้หรือปฏิกิริยาต่อเครื่องสำอางนั้นๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ